สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านสำหรับวันนี้เราก็มีข่าวใหญ่มานำเสนอคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคยโดยพบว่าพื้นที่ในแหลมไครเมียฐานเรดาร์ภาคพื้นดินขนาดใหญ่ของรัสเซียได้ถูกทางการของยูเครนโจมตีด้วยขีปนาวุธแบบ ATACMS และพื้นที่ของเมือง Donetsk ระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบ S-400 ก็ถูกทำลายทั้งระบบไปด้วยส่วนการรบกันในพื้นที่ของเมืองชาชีพย่าก็มีความน่าสนใจเป็นอย่างมากซึ่งรายละเอียดในเนื้อหาข่าวจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวในวันนี้แอดมินขอเชิญทุกท่านไปติดตามรับชมในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปดูการรบกันในพื้นที่ของเมืองชาชีพย่ากันก่อนนะครับโดยเมื่อวานนี้พบว่าการโจมตีด้วยขบวนรถถังยานเกราะของกองทัพรัสเซียได้ล้มเหลวลงใกล้กับเมืองชาชีพย่าและจากรายงานเบื้องต้นพบว่ากองทัพรัสเซียได้ใช้งานรถถังแบบ T-90M จำนวน1คันและยานเกราะแบบ BMP จำนวน2คันบุกเข้ามาโจมตีแนวตั้งรับของฐานยูเครน อย่างไรก็ตามการโจมตีในครั้งนี้ก็ล้มเหลวเพราะว่าทางการของยูเครนก็เริ่มได้รับมอบกระสุนปืนใหญ่เข้ามาบ้างแล้วทำให้การบุกเข้ามาของกองทัพรัสเซียได้รับการสูญเสียอย่างหนัก โดยก่อนหน้านี้พวกเขาก็เคยได้ใช้ขบวนรถถังยานเกราะขนาดใหญ่ทำการบุกเมืองชาชีพย่ามาแล้วนะครับแต่ว่าครั้งก่อนก็ไม่ประสบผลสำเร็จเช่นกันซึ่งส่วนหนึ่งก็อาจจะมาจากเพราะว่าที่ตั้งของเมืองแห่งนี้มันเป็นที่สูงคมทำให้ทหารยูเครนสามารถใช้ปืนใหญ่สนามทำการป้องกันเมืองได้อย่างมีประสิทธิภาพคาดว่าต่อจากนี้ไปกองทัพรัสเซียนั้นก็จะไม่สามารถบุกเข้ามาได้อย่างง่ายๆครับ ทั้งนี้จากการบุกครั้งล่าสุดเราก็ได้พบเห็นสิ่งที่น่าสนใจ ซึ่งพบว่ารถถังแบบ T-90M ของรัสเซียได้ทำการติดตั้งกล้องมองกลางคืนเอาไว้ที่ด้านบนตัวรถจำนวน2ตัว โดยผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทหารก็มองว่ากล้องดังกล่าวนั้นมันเป็นของคุณภาพต่ำไม่ใช่ของเกรดทางการทหารกองทัพรัสเซียเองแม้ว่าจะมีต้นทุนในการทำสงครามที่มากแต่เนื่องด้วยว่าพวกเขาถูกคว่ำบาตรจากชาติตะวันตกจึงทำให้อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆที่มีความซับซ้อนพวกเขานั้นก็ไม่อาจนำเข้าจากประเทศยุโรปได้ทำให้รถถังในแนวหน้าของรัสเซียจึงมีอุปกรณ์แปลกๆติดตั้งอยู่เต็มไปหมดครับ ทั้งนี้เราก็คงต้องให้กำลังใจทหารยูเครนต่อไป สำหรับการต่อสู้เพื่อเมืองชาชีพย่าโดยก่อนหน้านี้ทหารยูเครนก็เคยผ่านช่วงวิกฤตมาแล้วครับแอดมินเชื่อว่าหลังจากนี้อีกไม่นานก็จะหมดฤดูการโจมตีของรัสเซียแล้วเพราะว่าอีกเดี๋ยวหน่อยฝนก็จะต้องตกลงมาแล้วก็จะถึงเวลาเข้าสู่ฤดูโคลนตมเมื่อถึงเวลานั้นกองทัพรัสเซียก็จะไม่สามารถใช้งานรถถังยานเกราะบุกได้อย่างสะดวกอีกต่อไปครับ เราจะได้เห็นว่าในปัจจุบันนี้ถึงแม้รถถังยานเกราะพวกมันจะถูกทำลายลงได้อย่างง่ายดายกว่าเมื่อก่อนมากโดยเฉพาะเมื่อพวกมันต้องเจอกับโดรนแบบ FPV หรือว่าจรวดต่อต้านรถถังสมัยใหม่ บวกกับปืนใหญ่สนามและกับดักระเบิดรถถังทำให้การอยู่รอดในสนามรบของรถถังยานเกราะนั้นถือว่าต่ำลงเป็นอย่างมากอย่างไรก็ตามพวกมันก็ยังคงมีความสำคัญอยู่ไม่น้อยหากว่าไม่มีรถถังนำหน้าไม่มียานเกราะที่คอยขนทหารข้ามทุ่งมันก็เป็นการยากมากที่จะสามารถยึดแนวตั้งรับของฝ่ายตรงข้ามได้ครับเพราะว่าลำพังฐานราบเองก็มีข้อเสียตรงที่เคลื่อนที่ได้ช้านั่นเองดังนั้นเราจะเห็นได้ว่ารถถังกับยานเกราะนั้นก็จะอยู่คู่กับสงครามไปอีกนานเลยล่ะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูความเคลื่อนไหว ในพื้นที่ของแหลมไครเมียกันบ้างซึ่งวันนี้พบว่ายูเครนได้โจมตีสถานีเรดาร์ภาคพื้นดินขนาดใหญ่ของรัสเซียในบริเวณพื้นที่ดังกล่าวอย่างไรก็ตามเรดาร์ตัวนี้แอดมินก็ไม่ทราบแน่ชัดว่ามันเอาไว้ทำอะไรกันแน่ครับแต่ดูเหมือนว่าเรดาร์ชนิดนี้น่าจะเอาไว้ติดต่อสื่อสารกับดาวเทียมทั้งนี้เราก็เชื่อว่าเป้าหมายการโจมตีของยูเครนก็คงจะไม่ใช่เฉพาะสถานีเรดาร์แห่งนี้เท่านั้นมันน่าจะต้องมีเป้าหมายอื่นด้วยเดี๋ยวเราคงต้องติดตามเรื่องนี้กันอีกทีครับ ส่วนในพื้นที่ของโดเนตก็ไม่น้อยหน้าเช่นกันยูเครนได้ใช้ขีปนาวุธระยะไกลแบบ ATACMS ยิงโจมตีระบบป้องกันภัยอากาศแบบ S-400 ของรัสเซีย ทำให้รัสเซียสูญเสียระบบป้องกันภัยอากาศดังกล่าวไปทั้งระบบประกอบไปด้วยรถบังคับการรถเรดาร์และรถแท่นยิงขีปนาวุธพังราบไม่เหลือชิ้นดีเลยครับส่วนความเสียหายในครั้งนี้คาดว่ากองทัพรัสเซียน่าจะสูญเสียไปประมาณ100ล้านดอลลาร์สหรัฐถือว่าไม่น้อยเลยครับ บางคนถึงกับแซวว่าระบบป้องกันภัยอากาศ S-400 นั้นมันไม่ใช่ระบบต่อต้านอากาศยานแต่ว่าสิ่งนี้มันคือตัวดูดขีปนาวุธครับ ทั้งนี้ฝ่ายยูเครนเองก็มีความจำเป็นที่จะต้องเก็บระบบป้องกันภัยอากาศของกองทัพรัสเซียให้ได้มากที่สุดและเมื่อไหร่ก็ตามที่เครื่องบินรบแบบ F-16 ของยูเครนเดินทางมาถึงการรบนั้นอาจจะเปลี่ยนแปลงไปมากเลยล่ะครับยิ่งยูเครนสามารถทำลายระบบป้องกันภัยอากาศของกองทัพรัสเซียได้มากเท่าไหร่ก็จะทำให้พวกเขานั้นมีโอกาสที่จะตีโต้กลับเพื่อยึดพื้นที่คืนได้มากขึ้นครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูการรบกันในพื้นที่ของคาคิฟกันต่อเพราะว่ากองทัพรัสเซียนั้นยังคงใช้ขีปนาวุธระยะไกลแบบอิสคันเดอร์เอ็มยิงโจมตีแนวตั้งรับของยูเครนอย่างหนักพร้อมๆกับมีข่าวว่าพวกเขาได้ส่งขบวนรถขนส่ง รถเกราะ ยานเกราะ รถสร้างสะพาน พร้อมด้วยรถถังจำนวนมาก โดยติดตราสัญลักษณ์ว่าจะมาทำการรบในพื้นที่ของคาคีฟ อย่างไรก็ตามในจุดนี้ เราก็คงต้องดูกันต่อไปว่ามันอาจจะเป็นแผนหลอกของรัสเซียหรือไม่ เพราะว่าในบางที พวกเขาอาจจะส่งกำลังชุดนี้ไปยังจุดอื่น เพื่อยึดพื้นที่ทางด้านทิศตะวันออกของยูเครนต่อไปก็ได้ครับ ส่วนทางฝั่งของยูเครนเอง พวกเขาก็พยายามที่จะส่งฐานราบ และหน่วยรบพิเศษ เข้ามาทำการรบในพื้นที่ของคาคีฟ เพื่อต้านทานการรุกของรัสเซียเอาไว้ ในจุดนี้ยูเครนค่อนข้างเสียเปรียบ เพราะรัสเซียนั้นสามารถใช้อาวุธระยะไกล ยิงข้ามเข้ามาในเขตของยูเครนได้ แต่ว่าทางการของยูเครนไม่อาจใช้ระบบจรวดหลายลำกล้องของตน ที่ได้รับมอบมาจากชาติตะวันตกยิงเข้าไปในเขตของรัสเซียได้ครับ ถือว่าการรบกันในจุดนี้ ยูเครนค่อนข้างที่จะมีข้อจำกัดมากครับ ทั้งนี้ในพื้นที่ของคาคีฟ ประชาชนชาวยูเครน ถือว่าน่าเห็นใจมากๆ ซึ่งวันนี้สำนักข่าวอาจาซีราก็ได้รายงานว่ามีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 7 คน และบาดเจ็บอีกกว่า 10 คน จากการโจมตีด้วยขีปนาวุธของรัสเซียสำหรับเมืองคาคีฟ ซึ่งเป็นเมืองใหญ่อันดับ 2 ของยูเครน โดยแต่ก่อนนั้นมีผู้คนราว 1 ล้านคน อาศัยอยู่ที่นี่ ปัจจุบันผู้คนเกือบ 11,000 คน ถูกบังคับให้ออกจากบ้านของตนเอง ในพื้นที่ส่วนหน้าของภูมิภาคคาคีฟ นับตั้งแต่กองทัพรัสเซียได้บุกข้ามพรมแดนเข้ามาเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคมที่ผ่านมานี้ครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชม หากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับ ก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคย แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ